สวัสดีค่ะทรายค่ะคลิปนี้มองหน้ากันแล้วรู้สึกหน้าแปลกๆใช่ไหมคะเพราะว่าทรายยังไม่ได้กรีดตาค่ะหน้าเลยยังดูโล้นๆที่ยังไม่กรีดเพราะว่าคลิปนี้ทรายจะขอรับคำท้าจากพี่พิมพ์หรือว่าป้าพิมพ์คนสวยของเรานะคะในการกรีดตา create wing สุดเลิศในสไตล์ของทรายนะคะด้วย item ใหม่จาก Maybelline New York คือสิ่งนี้ Maybelline Hyper Sharp Wing นะคะ หลายคนว่า เอ๊ะ คุณมีรุ่น Hyper Sharp อยู่แล้วใช่แล้วนะคะ Hyper Sharp รุ่นเดิมเนี่ยจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ แต่รุ่นใหม่จะเป็นสีม่วงนะคะ ที่เขาบอกว่าเลิศก็คือมันสามารถ Create Wing ได้ด้วยการที่หัวแปรงเขามี 2 in 1 นะคะ 2 หัวใน 1 เดียว ก็คือแค่คุณพลิกมือคุณจะได้หัวแปรงแบบใหม่อะเริ่มงงกันแล้วว่าเป็นแบบไหนมาดูกันดีกว่านะคะ ตัวแท่งนะคะด้านในจะเป็นนี่สีดำม่วงแบบนี้นะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นหัวแปรง2แบบเดี๋ยวทรายจะซูมให้ดูนะคะจุดเด่นของ Hyper Sharp Wing นะคะก็คือเขามีหัวที่ขนาดเล็กมากนะคะ 0.01 มิลเท่านั้น แต่ว่ารุ่นนี้อย่างที่บอกนะคะว่าแค่พลิกมือชีวิตเราก็เปลี่ยน นั่นก็คืออีกด้านหนึ่งเมื่อพลิกมาเราจะได้หัวแปรงขนาด 2 มิลนะคะ ซึ่งสามารถทำให้สาวๆเนี่ย create หางตา wing ได้ตามชอบเลยได้เห็นหัวแปรงแบบใหม่กันแล้วตื่นเต้นแล้วใช่ไหมคะ แต่คุณสมบัติดั้งเดิมของเขาที่สีดำสนิทติดทนกันน้ำแล้วก็ยังล้างออกง่ายนี่ยังคงอยู่ครบถ้วนเลยนะคะ ราคาสูงขึ้นกว่ารุ่นเดิมเพียงเล็กน้อยอยู่ที่ 429 บาท สามารถหาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ Maybelline ทั่วประเทศไทยหาง่ายมากนะคะ เอาละพร้อมกันแล้วที่จะไปชมการ create หางตา wing สุดเลิศในแบบของทรายจะสู้ป้าพิมพ์ได้ไหมจะแซ่บขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ ไอ้ยะเป็นยังไงกันบ้างคะกับลุคสุดแซ่บของทรายด้วยการ create wing แบบ2หางแต้มไฟเสน่ห์นิดนึงเติมปากแดงอีกหน่อยนึงจากสาวจืดมาต้นคลิปตอนนี้แซ่บจนแฟนจำไม่ได้กันแล้วนะคะได้รับคำท้ามาจากพี่พิมพ์หนูก็สนองให้พี่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะแต่จะหยุดที่ทรายมันก็ไม่มันขอท้าต่อดีกว่าและสาวผู้โชคดีที่ทรายจะท้าต่อนั้นก็คือพี่สายป่านนะคะ SP สายป่านสาวแซ่บของเราเขามาในเวแซ่บอยู่แล้วนี่ลุ้นเลยว่าพี่สายป่านจะกรีดตาแซ่บขนาดไหนทรายรอติดตามชมอยู่นะคะ นอกจากจะท้าไปยังบล็อกเกอร์ด้วยกันแล้วนะคะจะยังขอท้าไปสู่สาวๆทุกคนทั่วราชอาณาจักรจะเป็น Fanpage หรือใครส่งลิงก์นี้มาให้ได้เห็นคลิปนี้นะคะ รีบเลยค่ะ พุ่งตัวไปหา Hyper Sharp Wing แท่งนี้นะคะ จากนั้นทำการ Create Wing ในสไตล์ของคุณนะคะ จะแซบขนาดไหนได้เต็มที่นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปคู่โดยมี wing ที่ตาพร้อมกับ Hyper Sharp Wing แท่งนี้นะคะ หามุมที่เลิศที่สุด จากนั้นโพสต์ลง Instagram ของคุณนะคะ ที่สำคัญติด Hashtag ว่าหมูน้อยวิงนะคะ นี่สะกดตามนี้นะคะ MHUNO ตัว I 3 ตัวแล้วก็ WING นะคะ 50 คนแรกที่ส่งเข้ามาทาง Maybelline จะจัดส่ง gift set ของรางวัลส่งไปให้คุณถึงบ้านเลยค่ะ เล่นง่ายๆได้กันอย่างนี้เลยนะคะ ขอแค่ 50 คนแรกเท่านั้น ด่วนกันนิดนึงนะคะ สาวๆใส่ก็รอติดตามชมนะคะ ว่าสาวๆจะ create wing มาแซบขนาดไหน พร้อมรอติดตามชมคนที่จะรับคำท้าใส่ต่อนั่นก็คือพี่สายป่านนะคะ แซบขนาดไหนจัดมาได้เลยค่ะ น้องรออยู่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆที่ติดตามชมกัน อย่าลืมส่งมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ไปละค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย